สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและว่าพี่น้องทั้งหลายครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารครับตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์กับมื้อนี้ก็ทักทายวันหยุดครับวันหยุดกับวันแม่ครับวันแม่แห่งชาตินะครับมื้อนี้ก็จะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่สำหรับผมก็บ่ได้หยุดครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็บ่ได้หยุดครับ ก็คิดว่าจะ วิ่งวินไปจักเครื่องมือครับเครื่องมือไปเสพักผ่อนครับมื้อนี้ครับ เป็นไงเนาะครับการหยุดงานพากันตื่นไปครับนี่ครับ <laughs> มื้อนี้ก็ พอดีได้มาส่งผู้โดยสารที่ สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับก็เลยสิพาเก็บบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิมาให้กับ พี่กับน้องได้ดูได้ชมนะครับ มื้อนี้ก็วันแม่แห่งชาติครับวันแม่แห่งชาติครับ คาดว่าอากาศ สิหยุดเกือบทั้งประเทศแล้วครับเกือบทั้งประเทศครับคนหยุดก็มีคนบ่หยุดก็มีนะครับ บางคนก็อาจจะไปทำโอทีก็ได้นะครับ สำหรับ วินมอเตอร์ไซค์เตอร์ดีลำธารนี่ก็มื้อนี้ก็บ่ได้หยุดครับมื้อนี้ครับ ก็บ่มีมื้อหยุดครับ <laughs> วันหยุดนี่ก็หยุดเองครับ แต่ส่วนมากก็ บ่ค่อยหยุดหรอกครับผมครับเพราะว่าหยุดไปแล้วก็จักสิไปเฮ็ดหยังนะครับ ไปเที่ยวกะรถ มันแน่นครับครับรถติดครับโพดครับแถวสมุทรปราการนี่ครับเพราะมันต่อเขตแถวกรุงเทพครับแถวลาดกระบังนี่ครับรถติดติดครับโพดครับถ้าหยุดไปแล้วค่ะ แหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนี่ครับมีแต่คนพากันไปตุ้มไปฮวบญี่ปุ่นครับก็เลยบ่ค่อยอยากหยุดปานใดครับ หาเงินดีกว่าครับ หาเงินดีกว่าครับ <laughs> บ่แม่นงกครับบ่แม่นงกครับ ก็เฮ็ดจังซี่มาแต่ใดแต่ไรแล้วครับก็เลย บ่ค่อย อยากหยุดปานใดครับส่วนมากก็สิหยุดกะช่วงพุ่นละครับปีใหม่สงกรานต์มาละครับถ้าหยุดก็คือหยุดยาวครับหยุดจอกๆแจ๊กๆเนี่ยบ่ค่อยหยุดปานใดครับ <laughs> วันนี้อากาศดีครับ อากาศดีครับ สมกับเป็นวันแม่ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่ฮ้อนครับเย็นครับเย็นดีครับ อากาศดีครับครึ้มครับครึ้ม ครับบ่แน่ครับอาจจะช่วงสายๆนี่อาจจะแดดก็ได้ครับช่วงสายๆครับ นี่ครับเป็น ถนนรอบนอกแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิครับ นี่บรรยากาศดีครับหญ้ากระเชียวขจีครับ มื้อนี้ก็ว่างครับผู้โดยสารบ่ค่อยมีครับ ก็เลยมาเก็บเอา บรรยากาศ แถวสนามบินให้กับพี่กับน้องได้ดูได้ชมนะครับ สำหรับคนที่ได้หยุดการหยุดงานมื้อนี้ก็ สิพากันไปเที่ยวไสนอครับมื้อนี้ครับพากันไปเที่ยวไสนอครับ สำหรับวินมอไซค์กะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ก็ขับวินคือเก่าครับขับวินคือเก่าก็บ่แน่กันครับถ้าเป็นช่วงสายๆถ้าบ่มีผู้โดยสารนี่อาจสิหยุดก็ได้ครับช่วงสายๆครับแต่ว่ามีผู้โดยสารนี่อาจจะ หยุดจักเครื่องมือไปหาทำบอกทำบุญนะครับถวายสังฆทานสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาครับ <laughs> บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับบรรยากาศดีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ แถวลานปั่นจักรยานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิครับ รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับมื้อนี้ครับ แต่ถ้าวันหยุดจังซี่ก็อยากให้ฝนตกอยู่ครับ ฝนนี่สิบ่ค่อยตกวันหยุดนะครับ ส่วนมากสิตกแต่วันคนทำงานครับ ฝนครับ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิครับ รอบๆครับ อากาศดีครับ อากาศดี แดดก็เริ่มสิออกแล้วครับ คาดว่ามื้อนี้คงสิบ่มีฝนครับ คงสิบ่มีฝนครับมื้อนี้ครับ แต่เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆให้กับพี่กับน้องได้ดูได้ วันหยุดนี่สิพากันไปเที่ยวไสน้อครับ คนใดที่ได้หยุดนะครับ <laughs> เที่ยวเผื่อได้นะครับ เที่ยวเผื่อนะครับ วินมอเตอร์ไซค์บ่ได้ไปไสแล้วครับ เฝ้าแต่วินครับ <laughs> ย้านวินเสียครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบเจอกันคลิปหน้าครับ กับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ บ่มีแนวสิถ่ายให้เบิ่งละพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ